ที่ทุกคนเห็นก็คือไปเลือกพร้อมกันห้าคนนะครับคือโมจิคือวิ่งหนีทุกคนเลยครับผมใช่ก็คือกว่าจะสนิทกันได้ก็คือแบบสักพักหนึ่งเลยใช่เพราะน้องขี้อาย
ครับ เออแล้ว ครับ แล้วใช้วิธีไหนที่สนิทกับน้องครับ
ผมชอบเข้าไปแบบใกล้ๆนั่งอยู่เฉยๆ
อ่า
ใช่นั่งเฉยๆเลยจริงๆไม่เรียกด้วยแล้ว
เราไม่เรียกด้วย แล้วน้องเข้ามาไหม
ก็แรกๆยังไม่เข้าอะหลังๆก็เริ่มเดินมาหาแล้ว
ครับ เออแล้วทำตายังไง
อ่า
แล้วก็หันตูดใส่
อ้าวอ๋อไม่เห็นหน้าหันตูดให้
หันตูดใส่ผมก็เลยเกาเลยนะ
เอ
อ่า
อ
อ๋อ
ช่วงนี้ก็เลยแบบเหมือนได้อยู่กับน้องบ่อยครับผมก็เลยแบบเริ่มสนิทมากขึ้น
ครับนะก็เรียกว่านะฮะน้องเอ่อ LYKN ทุกคนมีแมวเป็นของตัวเองนะครับก็
ครับผม
ตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นสมาชิกคนสำคัญในครอบครัวไปแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ
นะครับผมแฟนๆที่มาวันนี้อยากเจอแมวของ
น้องเล็กสุด
LYKN ไหมครับ
ยากค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราเชิญมาแต่เสียงต้องไม่ดังมากเพราะเดี๋ยวน้องจะตกใจโอเค
ค่ะ ปกติเราจะบอกว่าขออนุญาตส่งเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนะคะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวน้องตกใจดังนั้นขออนุญาตส่งเสียงกรี๊ดเบาๆให้กับแมวทั้งห้าของ
ครับผม
LYKN ค่ะ
ขออนุญาตส่งเสียงงื้อให้แมวเลโก้หน่อยนะคะ
โอเค ตอนนี้มาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
เออมีพัดลม
โอ้โห
มีตัวหนึ่งตาโตเด่นมาก
ตาโตมาก ตัวแรกเลยครับผม
ตาถ้าตาโตนี่แปลว่าตื่นเต้น ถ้าถ้าแมวเวลาเขาแบบว่าลูกตาดำเนี่ยใหญ่ขึ้นแสดงว่าตื่นเต้นเล็กน้อยนะ
จ้ะ
โอ
ครับ
้
ค่ะ
โอเคเอาละมีแมวใครขู่เลโก้แมวคุณขู่จริงด้วยอ่ะ
แล้วต้อง
เลโก้ลูกแมวหนูขู่ตัวอื่นแล้วลูก
ครับผม แล้วต้องทำยังไงคุณเลโอ
อะไรนะฮะ
เราจะให้น้องอยู่ในตะกร้า
แต่ว่าน้องหิวหรือเปล่า
พาน้องขึ้นมาดู
อ่ะอุ้มขึ้นมาอุ้มขึ้นมา
จ้ะ
ท้องจับไว้นะฮะ จับไว้นะฮะ เดี๋ยว นะฮะ
ได้ไหมลูก
เขาบอกเวลาเลี้ยงไปนานๆ เจ้าของจะเริ่มหน้าเหมือนแมว เหมือนไหมฮะทุกคน
จ้ะ อุ้ยอุ้ยน่ารักอ่ะเอ้ยแต่แมวหงหน้าเหมือนหงจริงๆนะ
เออ
สวัสดีครับก่อน ไหมไหมเหมือนไหมเหมือนไหมสวัสดีครับ
เออเหมือนอ่ะ
นะครับ
เฮ้ยแมวแมวตุ้ยก็หน้าเหมือนตุ้ยอ่ะ
ให้ ให้หลายคนอ่าหลายคนขอไป
อะไร
ไลแคนครับ
ให้ LYKN LYKN แนะนำแมวตัวเองหน่อยชื่ออะไร
อ่า ใครก่อน
ผิดไม่ได้เลยนะก๊อตจิ
ไม่คุณได้ไหม เฮ้ย แกเป็นใครอ่ะ
เอาคู่หนูคู่กันลูก
เอาผมก่อนละกัน
จ้ะ ได้เลยค่ะ
เอาผมก็แมวตัวนี้ชื่อไลเกอร์นะครับ น้องไลเกอร์
จ้า
ไลเกอร์
อืม
ใครเป็นแมว
ยกมือขึ้น
อุ้ยแต่ไลเคิล
อาจจะเป็นอย่างนี้
แต่ไลเคิลนิ่งนะ
นิ่งครับ
ดูดูไม่ไม่ตกใจเวทีเท่าไหร่
อันนี้น่าจะอิ่มแล้ว
อ๋อน่าจะอิ่มแล้ว
ใช่
ใช่
เออ
แต่ไลเกอร์ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบว่าซนเท่าไหร่ครับ
ไหมฮะ
จ้ะ
อุ้ยฮัลโหล
โอ้ยแกโอ้ยน่ารักมาก
โอ้ย
อุ้ยพี่เลี้ยมพี่เลี้ยมแมวหนูล่าแมวหนูล่า
ชื่อเออชื่อลีนะครับผม ลีนะลีนะหันหน้าให้ โอ้ยโอ้ย
น้องเขินอายนิดนึงค่ะขออนุญาตนะคะ
ฮะลิ
ค่ะ
ลีน่าเอ่อลักษณะนิสัยเป็นยังไงฮะ
จริงๆน้องไม่ค่อยตื่นนะแต่วันนี้ตื่นตื่นเพราะว่าคนน่าจะเยอะมาก
เออ
ไม่แบบเป็นภาพที่ไม่ค่อยเจออะไรเงี้ย
ครับผม
พออยู่แต่กับฝูงหมาครับผม
นะแต่ว่าก็ผมว่ายังโอเคนะเขาดูไม่ดิ้นไม่ไม่ดิ้นไม่ดิ้นเลยนะตอนนี้
ใช่ใช่ไม่ไม่ขนาดนั้น มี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 ตัวพลิกอยู่ครับผมตัวพลิก
ตัวพีคคือ
เนี่ยแหละครับผม
นี่เหรอ
ยังไงฮะ ยังไงฝั่งนั้นยังไงฮะ
เนี่ยแหละฮะ
อ่ะยังไงฮะ
พี่นัทจับไว้ตลอดเลย
อ่ะแนะนำอีกทีหนึ่งนี่คือน้อง
ค่ะ
คือถ้าผมอุ้มแล้วเขาอาจจะถีบผมได้นะ
นี่คือน้องโมจิ
น้องน้อง น้องโมจิไม่ชอบให้อุ้มนะ
นะเหรอฮะไม่ชอบเลยเหรอ
ใช่ผมผมเคยพยายามอยู่ครับ
ครับ
แต่อาจจะพยายาม
ไม่
ไม่ไม่มากพอ
เออแต่ถ้าอยู่อย่างนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ
ใช่โอเคอยู่ฮะ
นะครับมองหน้า
เอาจริงสงบกว่าที่ผมคิดนะเนี่ย
เออ
ใช่เพราะก่อนหน้านี้คือแบบน้องแอบกลัวนิดนึงใช่
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าโมจินะครับ
ผมตอนแรกเห็นก็คือแบบเห็นสีเหมือนโมจิ
อ่า
อ๋อคือเขาเป็นขาวๆแล้วก็มีจุดๆใช่ไหมฮะเออ
ใช่ ก็เลยแบบโมจิเลยแล้วกัน
ค่ะ
ครับอ่ะคุณฮงครับแมวคุณชื่อว่า
แมวหงหน้ามันหง
ชื่อยูกิครับ
ยูกิ
ยูกิ
ใช่
ยูกิทำไมถึงตั้งชื่อว่ายูกิครับ
จ้ะ
เหมือนตอนแรกจะเคยชอบแมวขาวอยู่แล้ว แล้วเหมือนจะตั้งชื่อไคโตะให้ แต่เหมือนเรียกยากไปหน่อย ก็เลยแบบเป็นยูกิแล้วกัน เหมือนแบบว่าเหมือนยูกิมันแปลว่าหิมะฮะ
อ๋
ใช่ก็แบบ
อ๋อน้องสี
อ
ขาวๆเหมือนหิมะ
เนาะ
ค่ะ
เวลาเรียกก็ง่ายยูกิยูกิ
น่ารักมากน้องเป็น Ragdoll เนาะใช่ไหมฮะใช่นะครับสวยมากอ่ะเลโก้ลูกแมว
เลโก้ล่ะคะเลโก้ล่ะ
แมวหนูอุ้มได้ไหม
คือค่อนข้างที่จะห่วงตัวครับผม
ค่ะ
เป็น feel ดาราแต่เป็นดาราที่เหนื่อยแล้ว
น้องหาวเลย
จ้ะ
ใช่ครับ
ครับผมนะ
คลิปคลิปเหนื่อย ยี่สิบสี่เซเว่นฮะบอกได้เลยว่ามีชื่อเต็มด้วยนะครับแมวของผม
ชื่อเต็มคือ
<laughs> แป๊บนึงขอซ้อมก่อนนะฮะ
ค่ะโอเคได้เราสามารถรอได้ชื่อเต็มคือ
ชื่อชื่อน้องเนี่ยที่ทุกคนรู้จักอาจจะเรียกว่าไอรินครับผมแต่ว่าชื่อเต็มของน้องชื่อไอรินลิลานีชิวสเบอรี่สุภัทินีกิตเตชาครับผม
ค่ะ ขออนุญาต อ่ะ <laughs> วิลเลียมบอกว่ามีชื่อโรงเรียนอยู่ในนั้นด้วยนะคะขออนุญาตอีกสักครั้งอีกสักครั้งหนึ่งค่ะเผื่อว่าท่านใดที่อาจ
ให้เกียรติครับให้เกียรติ
นะ
ได้ฮะ
จะฟังไม่ทัน
ขอเหมือนเดิมด้วยของเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ
เหมือนเดิมอยู่ฮะแต่ก็ใครฟังแล้วก็ช่วยเรียกหน่อยนะครับบางทีก็ลืม
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อืม
ชื่อเต็มเต็มคือ
ชื่อ ไอรินรินรณีชิวสเบอรี่สุภัทินีกิตเดชาครับผม
อ๋อ
ชื่อ ชื่อท่านในมามาเอ่อจากไหนครับ
<laughs> ก็เรียกได้ว่าก็ ทำการหาชื่อเนี่ยหลายวันมากเลยครับผมมีแคนดิเดตชื่อหลายชื่อมากก็มีทางให้น้องเลือกเองด้วยครับผมก็ เลือกน้องจิ้มเป็นไอรินมา
เลือกด้วยวิธีการไหนเลโก้ลูก
ผมไปปริ้นกระดาษมาครับผมแล้วก็วางไว้แล้วก็ดูให้น้องเลือกไปทางไหนน้องมองปุ๊บน้อง full turn แล้วเดินกลับไปข้างหลังฮะ
อืม
ไม่เลือกเลย
ไม่เลือกก็เลยเป่ากระดาษไปให้น้องแล้วสรุปว่าไอรินเนี่ยไปอยู่ตรงเท้าน้องพอดีฮะ
อ่ะ จ้า
ก็เลยเป็น
ใช่ได้เป็นไอรินมาแต่ว่าเสียดายชื่อที่ผมตั้งเหมือนกันลีลานีก็เลยเอาไปเป็นชื่อจริงฮะ
ค่ะ
โอ้
ส่วนชิลเบอรี่นี่คือคิดได้ตอนขับผ่านโรงเรียนพอดีครับ
เออ
ครับ
ก็เลยให้เกียรติ
นะฮะสมุดวัคซีนน้องเขียนพอไหมลูก
ค่ะ ค่ะก็ไม่ได้เป็นเล่ม เอ สี่ อะค่ะเป็นนู่นเอากระดาษฟุสแกปสมัยก่อนนะคะยาวขนาดนั้นนะลูกนะ
ยาว
โอเคน่ารักมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราให้
จ้าค่ะ ค่ะน้องๆได้ป้อนนะคะขนมแมวเลียโทโร่กันหน่อยดีกว่านะคะเพราะว่านะคะอุ๊ยจะได้นะคะรู้สึกว่าผ่อนคลายนะคะแล้วก็สบายใจกันค่ะสำหรับน้องๆทุกคนเลยนะคะ
นะครับอ่ะให้นี่ นะปกติเนี่ยนะแมวเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นตื่นเวทีแต่ตอนนี้น้องโมจินะฮะซัดขนมแมวเลียโทโร่รัวๆเลย
ค่ะ ค่ะ ชอบคำว่าซัดขนมแมวเลีย
นี่ใช้คำว่าซัดจริงๆนี่กินไม่หยุดเลยนะครับตอนนี้อ่ะของคนอื่นเป็นไงบ้างครับมุมนั้น
อ่า ค่ะ ไอรินเดี๋ยวกำลังจะค่อยๆดื่มด่ำค่ะค่อยๆดื่มด่ำขนมแมวเลียโทโร่นะคะจ้านะคะอุ้ยค่ะรินะรินะทานอย่างสงบค่ะตอนนี้ทานอย่างสงบแล้วก็พี่ตุ้ยนะคะพี่ตุ้ยตอนนี้นะคะคือน้องเนี่ยสงบเงียบอยู่ในอ้อมกอดของเรานะคะ
โอ้โหเฮ้ยของตุ้ยตุ้ยชิลมากเลยอะ
จริง
คือปกติอย่างนี้ได้เลยเหรอครับเขาไม่ เออ คืออยู่ในอ้อมอกเลยอย่างนี้
อ๋อลืมใช้ไหม
ครับ ครับ
ครับผม สนิทกันแล้ว
นี่ นะครับตอนนี้คิดว่าเขากินแล้วเขารู้สึกไงบ้างครับ
น้อง กินไหม กินอีกไหม
เออ
กินแล้วน้องบอกว่าอร่อยมาก
อร่อยมากนี่
มีประโยชน์ด้วย มีหลายสูตรให้ติดตามกัน
เออ
อาหารแมวโทโร่อุ้ยดีจังเลยคุณผู้ชมครับ
เออ เออนี่นะเป็นยังไงเป็นยังไงนะครับผม นะครับแต่นี่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะทุกตัว เลียหมดเลยนะครับไม่ตื่นคนเลยนะครับพร้อมที่นี่คือแมวดาราของจริง
ถูกต้องคุณเวลาออกงงออกงานอะไรอย่างนี้นี่คือเป็น
เออ
feel แมวดาราเลยดารงดาราของจริงเลยนะคะคือว่าพ่อพ่อภูมิใจแย่เลยแบบนี้
เออ เอออยากรู้อะว่าคุณแทนตัวเองเวลาคุยกับแมวว่าอะไรอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ละคนแทนตัวเองว่ายังไงครับเรียกแทนตัวเองว่าไงลูก
อ๋อพ่อครับ
แทนตัวเองว่าพ่อเลย
เป็นพ่อเลย
เออ
อยากเป็นพ่อคนครับ
ก็เลยเป็นพ่อของรีนะไง
อ๋อ
อ่า
อะไรคิดอะไรกันอ่ะประเด็นเป็นพ่อแบบของแมวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออนะครับหลายคนเราอย่าแพ้เสียงในหัวครับอ่ะ <laughs> ต่อฮะ
ครับผม ผมผมเรียกตัวเองว่า เรานะ
เราเวลาคุยกับเขาก็จะมาหา
ไม่ใช่เราธรรมดาด้วยเราง่ะ
เรา เรางะ ไทเกอร์
อ่า
นี่ไง ง่วงแล้วครับ
ไลเกอร์ทำ beatbox ได้ไหมลูก
แต่น้องมีภูมิต้านทานด้านเสียงสูงมาก
จริงเหรอฮะ
คือผมซัดทุกวันก่อน ก่อนนอนก่อนรับสี่บีทสี่บาร์ ใช่น้องก็เลยไม่ค่อยกลัวเสียงดังเท่าไหร่เพราะว่าผ่านผมมาได้แล้ว
อ๋อ ก็คือ headphone มี headphone ให้น้องได้ฟังทุกคืน
สบายมาก
สบายมากนะครับอ่ะคนอื่นๆล่ะพี่นัทเรียกแทนตัวเองว่าไงครับ
ครับผม
จริงๆผมใช้คำว่าป๊าป๊า
โอ้ยป๊าป๊า
ป๊ากลับมาแล้ว
อุ้ยป๊ากลับมาแล้ว
ละมุนจังเลยอ่ะอืม้
โอ
นะฮะ
อืม
คุณคุณเรียกแทนตัวเองว่าไง
ผมเหรอ ส่วนมากผมแบบไม่ค่อยเรียกตัวเองอะ ผมจะเรียกกี้กี้กี้
อ๋อเรียกน้องเรียกน้อง
ได้ปกติเรียกแต่น้องไม่ค่อยไม่ค่อยมีแทนตัวเองเท่าไหร่
ค่ะ
ไม่ได้แบบมาหามาหาโฮงมาหาพ่อมาหาป้าป้าอะไรอย่างงี้
ไม่มีส่วนมากแบบ
มานี่สิมานี่มายูกิมานี่มาอ๋อไม่ได้มีคำแทนตัว
อะไรเงี้ย เพราะผมชอบรู้สึกว่าชื่อยูกิมันแบบ มันเข้าปากผมแล้วมันน่ารักอะ
จ้ะ จ้ะ
นะครับอ่ะ
เลโก้ล่ะคะ
โก้ล่ะลูกแทนตัวเองว่าไงกับแมว
พี่คนสวยครับ
อ๋อ
เวลาเรียกก็คือ
ค่ะ
ลองเรียกชื่อเต็มแล้วมาให้มาหาคุณสิ
ไอรีน ไอรีนลีนีชีเบอรี่สุภธินีกิจเดชามาหาพี่คนสวยหน่อยเร็วมะ
นี่แหละ นี่แหละ คือเวลากลับถึงบ้านเนี่ยเลโก้น่ะใช้เวลาในการทักทายน้องเนี่ยคือประมาณ สิบ นาที โดยพูดประโยคนี้ประโยคเดียว
แล้วก็ซ้อมอีกสิบนาทีหน้าประตูก่อนเจอน้องนะ
สอนนี่แหละ นี่แหละ
นะครับผมอ่าน่ารักมาก ๆ เลยนะครับ เราได้เห็นนะฮะเอ่อครอบครัวนะฮะคนสำคัญของ LYKN นะฮะนั่นคือน้องแมวนะครับทั้ง ห้า ตัวเลยนะฮะเดี๋ยวเราให้น้องไปพักกันก่อนดีกว่านะครับก่อนที่เดี๋ยวจะตื่นเต้นไปมากกว่านี้นะ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือเบาๆนะครับเบาๆนะให้กับแมวของ
จ้ะ
LYKN ด้วยนะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ
ขออนุญาตเก็บน้องนะคะ น้องจะดูดูในความดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ของพี่เลี้ยงนะคะ